จะเกิดอะไรขึ้นถ้า monster ตัวใหม่อย่างควิกวิ่งสามารถจับคุณขังคุณด้วยต้นไม้ปีศาจไม่พอมันยังถุยน้ำลายยางออกจากปากมัน หรือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอาเล่ตัวน้อยๆสามารถตัวใหญ่ขึ้นและแอบลักพาตัวคุณไปยังที่มืดวันนี้ผมจะทดสอบ monster วิวัฒนาการแล้วมาแกล้งเพื่อนของผมซูโรใครที่พร้อมไปดูแล้วผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์คลิปนี้เลยโคหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ หนึ่งพัน แชร์ด้วยถ้าคุณกดตอนนี้นะผมยอมเด้งตูด <laughs> ผมทำจริงไปดูมันถึงเวลาแล้วครับที่ผมต้องโชว์อะไรบางอย่างให้ทุกคนดูนี่คือความลับที่ผมได้ปิดบังมาตลอดหลายปีใช่แล้วมันคือควิกกวิง <laughs> ถ้าเราเดินไปใกล้ๆใกล้ๆกว่านี้และที่ขวาด้วย mutant serum oh my god นี่คือควันอะไรเมื่อค่อยใหญ่ขึ้นใช่แล้วเป็นการรวบรวมเซรุ่มเข้าไปและหลังจากนั้นไม่ทำการ สาม oh my god คุณผู้ชมดูความใหญ่ของมันความน่ากลัว ผมว่ามันต้อง โอ พี แน่ๆผมว่าผมมีไอเดียถ้าเกิดว่าผมสามารถยืมพลังเจ้าหมอนี่ได้ล่ะยา oh my god นี่คือพลังของ Mutant Quicking <laughs> มีพลังอะไรบ้าง What เรามีเรซินน้ำยางเหรอสามารถปล่อยน้ำยางออกจากปากโอ้แล้วก็มีเออ seed ของไอ้เจ้า biome ใหม่เว้ยแล้วก็มี Quick Awaken ปลุกพลังเหรอเฮ้ยเกมไมค์ครับที่ปลุกพลังได้เหรอถ้าผมลองใช้ดูไอ้เจ้า Resin Launcher โย ทำเป็นเล่นไป อันนี้ของโคตรดีครับคุณผู้ชมดูดิอุ้ยสามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นยางโย อันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากๆและเจ้าไอ seed ใหม่อะ seed อะไรนะเขาเรียกว่านะเพลว่าเพล seed เพล เฮ้ย seed ดูน่ากลัวมากแล้วไงอะแต่ว่าผมรอคลิกขวาด้วยอันนี้เหรอ โอ้ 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 ผมว่าวันนี้ผมพร้อมแล้วครับในการ ทำการล้างแค้นแก้คืนไอซูโรเพื่อนของผมเมื่อวานด้วยมันโคตรจะแบบทำตัวพฤติกรรมที่แย่มากมันแอบมาขโมยของบ้านผมวันนี้แหละผมต้องล้างแค้นคืนผมมาถึงแล้วครับจุดหมายปลายทางของเราใครจะไปคิดไปฝันว่าว่ามันแอบมาอยู่บ้านเพื่อนของมันอ่ะเอ้ยเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนใช่ปะใช่ใช่นะอุ้ยอยู่ไอ้หนวดเฮ้ยผมเจอแล้วมันอยู่บนหลังคาจริงด้วยดูเวลาล้างแค้นคืนเฮ้ยเมื่อสองวันก่อนนี่คือ มันแอบมาขโมยของผมไม่ไหว
เอ้พวกนายทำดีมากเลยพวกนายมาพร้อมกับของสุดเท่แบบนี้เอาล่ะพวกเราพร้อมแล้วไหนขอดูของของทีละคนสิเออมาดูมาดู
มันคือบ้านใครเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะเว้ยผมไม่คิดว่าซูโรเพื่อนของผมมันจะมีเพื่อนคนอื่นนอกจากผมด้วยเฮ้ยทรยศนะเหมือนมันกำลังคุยบางอย่างอยู่บนหลังคาอยู่ผมว่าผมต้องเริ่มทำการวางแผนการก่อนอย่างแรกเราขอดูรอบข้างบ้านก่อนอุ้ยอุ้ยผมว่าพื้นที่มันเหมาะเหม่งมากในการวางอันนี้เลยอ่ะเออเอาล่ะผมว่าผมมีไอเดียถ้าเราวางอันนี้รอบบ้านแล้วเราปลูกต้นไม้ด้วยต้นไม้ปีศาจแล้วทำการขังมันทั้งหมดไว้ในบ้านเออนี่เป็นไอเดียที่โคตรแจ๋วน่าดูลบหน่อยเจ้าไก่ลบหน่อยเจ้าวัวโอ้ฉันเอาจริงมาเลยมาเลยวู้ฮู้
เอาล่ะพวกนายทุกคนเตรียมตัวมาดีมากเลยเออขอบคุณวีรัตซูโรด้วยที่เรายืมสถานที่ในการจัดชุมนุมในครั้งนี้เอาล่ะมันได้เวลาแล้วทุกคนที่เราจะเตรียมตัวไปบุก dungeon แล้วฮู้
มันเป็นเฮฮาอะไรข้างบนวะผมว่าไม่ได้การละต้องเริ่มใช้ Awaken ละคลิก Awaken มาเลย What
อ๋อไม่มันกำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวีรัตซูโรนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
มาแล้วโอ้ my god ตอนนี้บ้านได้กลายเป็นบ้านต้นไม้ปีศาจเรียบร้อย
โอ้ยนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ทำไมบ้านหลังคาทะลุระเบิดอย่างเงี้ยใครทำบ้าอะไรใครเล่นไม่เล่นอะไรโอ้
ว้าวตอนนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ปีศาจเอาวะเราไปบุกมันเลยดีกว่า <laughs> มาถึงแล้วไหนดูซิว่ามันมีใครอยู่บ้างโอ้สามหน่อใครกันเนี่ย
บ้าอะไรกันเนี่ยอ่ะวิลเลียมสโล นี่มันไม่ได้อยู่ในแผนเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอธิบายไปเลยนะทำไมเราได้มาตกมาอยู่ในบ้านแกเนี่ย
ถึงเวลาแล้วเราต้องบุกเราต้องโชว์ตัวออกมามาแล้ว
โอ้ แล้วมันบ้าอะไรนะ
มาเพื่อล้างแค้นในเวลาใช้ Racing Launcher ย่า
โอ้ เฮ้อแล้วยังไงแค่นี้พวกเราไม่กลัวหรอกเว้ยพวกเราเตรียมตัวสู้ เดี๋ยว ทำไมเหลือนายคนเดียวหายไปไหนกันหมดหนีไปหมดแล้วเหรอ
ดูเวลาใช้เลเซอร์อีกแล้วตา
โอ้โอ้
ย
เฮ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยฉันไปแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว
ก็นึกว่าจะแน่ที่ไหนได้หนีเฉยคือว่ามันจะปล่อยให้หนีเหรอเราเป็น mutant คือกินต้องไล่ตามโอ้โห ไปไกลจังอะโอ้ไปนะโอ้มันต้องเราต้องปล่อยให้มันหนีไม่ได้โอ้ยมันเดินช้าอย่างนี้เนี่ยโอ้แต่เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกว่ามันยังเหลือใครบางคนที่มันยังอยู่โอ้ โอ้ไอ้เจ้าอยู่แกคงไม่มี Ender Pearl สินะเออช่างน่าสงสารจังเลย Ender Pearl ก็ไม่มีเฮ้ยอย่าพึ่งอย่างแรกผมต้องตรวจสอบบ้านหลังนี้ก่อนว่ามีอะไรหลงเหลืออยู่หรือเปล่ามูนี่แกอะไรแกโอ้ยมันมี Endermite ด้วยอะไรอะ Endermite เหรอ Endermite มาอย่างนี้อยากลองโดนเซรุ่มใช่ไหมเออ mutant serum นะ ไงแกโดนเป็นซะเจ้า Endermite แล้วไงแกอยากตายเหรอ Endermite เออควันอะไรเนี่ยควันมันมาไม่พักเลย อะไร อะไร mutant Endermite no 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 แปลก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 มันกำลังไล่ฆ่าเราเหรอ บ้าแบบนี้ยังไงรู้ทำยังไงเนี่ยเอาทำยังไงทำยังไงโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะดูว่าผมสามารถเข้าสิงได้ไหม ขอการเอาหน่อยเพื่อว่าโย ผมสามารถกลายเป็น mutant Endermite ได้อุ้ยอันนี้ผมว่าอาจจะเป็นของดีนะเว้ยเออไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผมมีแผนว่ะถ้าเกิดว่าผมลองเข้าสิงไอ้เจ้ายูบูแล้วไป รวมกลุ่มกับไอ้ซูโรเออผมว่าแผนนี้เป็นแผนที่ดีนะครับใครว่าแผนดีกดไลค์ตอนนี้มาเลยแล้วคอมเมนต์ด้วย <laughs> ใครว่าแผนดีเขียนหนึ่งมาวันนี้เจ้ายูบูแกคงหนีไม่รอดแล้วล่ะฉันขออนุญาตใส่แกนะ ยา ลาก่อนโอ้ my god แล้วตอนนี้ผมก็กลายเป็นยูบู <laughs> ไปหาซูโรดีกว่าตะกี้นี้มันเดินไปทางนี้ใช่ไหมโอ้ผมรู้แล้วมันเดินไปไหนมันเดินไปบ้านมันแน่เลยเว้ยบ้านหลังที่สองของมันที่มันสร้างเอาไว้อะผมจำได้อยู่ป่ะพวกเราไปกันดีกว่าเราเดินทางมาถึงแล้วครับกับบ้านสีเขียวหลังที่สองของมัน คุณผู้ชมดูดิแหละบ้านโคตรน่าเกลียดอ่ะ <laughs> เหมือนคุกเลยเอาจริงป่ะแต่ไหนก็ไหนๆแล้วตอนนี้คือเราต้อง roleplay ว่าเรายังมีชีวิตอยู่แต่ที่ไหนได้ ร่างกายนี้มันคือของผม <laughs> เราขอลาครั้งดีกว่าแต่ละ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 
เฮ้ยวีรับสุโลใครมาเคาะประตูวะอ่ะ
มันบอกว่าซูโรถามว่าว่านั่นใครมันนี่ไง โดนหน้าต่าง
โอ้
ฉันเอง
เดี๋ยวนั่นมันยูเวลเทนแซที่โดนไอ้เจ้า monster แปลกประหลาดนั่นกินไปดิเออมันกับ skin มันเหมือนกันเป๊ะเลยน่าจะตัวจริงหรือเปล่าคิดว่าไงยูเวล เอ้ยไม่ใช่ยูเวลวีรับซูโร
ตอนนี้คือพวกมันสองคนเขากำลังปรึกษากันใหญ่เลยว่าผมใช่ตัวจริงหรือตัวปลอมหรือเปล่าเว้ย หรือว่ามันจะแบบมันยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอนี่เราแบบ skin ก็เหมือนชื่อก็เหมือนเลยนะเว้ย ขอละไข่กันเอากันแปด
โอ้ คนละข่าวไม่หยุดเลยเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ย ฉันจะจะจะไม่เชื่อใจนายหรอกนะเว้ยถ้านายอยากเข้ามาได้ตอบคำถามฉันให้ได้ก่อนนี่ ฉันชอบสีอะไร
โอ้
เป็นรหัสลับ
สู้เลยครับสีอะไร โอ้คำตอบมันก็ง่ายไม่ใช่หรอ มันไม่มีมันไม่มีทางชอบสีเขียวหรือสีชมพูแน่นอนนี่ไงมันชอบมันชอบทุกสีเลยไม่ใช่หรอมัน เองชอบสีรุ้งไง ทุกสี
โอ้ทุกสี เพี้ยนฉันชอบ อาร์ จี บี แต่ถูกก็ได้ลุกเหมือนกัน
ตกใจหมดเลยนึกว่าตอบผิดซะแล้ว เอาละเราเปิดประตูให้ก่อนแล้วกัน เปิดประตูแล้วเปิดประตู
มามามาก็มาก็มา ไอ้ เจ้าเทนแซดยินดีต้อนรับแกพวกแกมีสมองนี่หว่า ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นไม่มีสมอง
โอ้ ไอวีเลิฟซูโรนบอกผมว่าเดี๋ยวก่อนท่านนายท่าน ไอหมอนั่นมันดูแปลกๆนะ
มันแปลกยังไงอ่ะเออมัน ก็เป็นยูเวลเทนแซดแต่ทำไมหน้ามัน เหมือนโจรเลยวะ เอ้ยคิดว่าไงล่ะคงไม่ใช่หรอกเนาะ
สวัสดีวีแล้วโอ้
อ่าหวัดดีไว้เพื่อน love
อย่ามาใกล้ฉันยังไม่เชื่อใจแกเอ้า
อ๋อใจเย็นใจเย็นวิลเลิฟซูโรเอาหน้าเอาหน้า ไหนไหนเมื่อไอ้ยูเวลเทนแซดเนี่ยมันก็กุศาห์กลับมาได้อย่าปลอดภัยแล้วแต่เราไม่ไปนั่งกินข้าวด้วยกันนะเพื่อน
เออไอเดียดีกินข้าวกินข้าวอยากกินข้าวแล้ว
เอ อไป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 นั่งที่ประจำเลยอ่ะโอ้ยมานั่งกินข้าวด้วยกันดีกว่าอ้าวรออะไรอยู่อ่ะมานั่งด้วยกันสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ก่อนนะคุณผู้ชม ที่ประจำผม มันอันไหนวะถ้าผมตอบผิดผมตายแน่เลยวะเออ ซ้ายขวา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  ว้าวไม่รู้เว้ย เบี่ยงเบนความสนใจเลยแล้วกันกว่าจะมาที่นี้ได้ เราผ่านอะไรมาตั้งเยอะ
อ๋อ อ๋อ
นอนสัตว์ประหลาดไล่ฆ่า
อ๋อ
อาหารก็ไม่ได้กิน
อ๋อ
กว่าเดินทางมาถึงตรงนี้ได้
อ๋อ
เสียเวลาเป็นปีๆชีวิตมันเศร้า
อ๋อ
ว้าวนั่นไง
นั่นไงมันไม่ใช่คนที่เรารู้จัก
มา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 
วิลซูโร จะบอกแล้วว่าอย่าไปเชื่อใจมัน
มา
ว่านี่แกเป็นใครตายซะเถอะ
ต่อมาผมไม่ใช้ ability ไม่ได้ทุกคนไม่มารวมตัวกันทุก ว้าว
ฆ่ามันเร็ววีลับซูโร
มันจะฆ่าผมแล้วว้าวมันจะฆ่าผมแล้ว
เฮ้ยปรสิตนี่มันเข้าบ้านมาได้ยังไง
อ้าว เดี๋ยวเวลาใช้ skill Expo Ability ย่า
โอ้
ย่า
ไม
กายล่าง
่ โอ้ทุกคน
จัดการมาเลยพวกเราทุกคนจัดการมาเลย
หนี ทุกคนหนี หนีโอ้โอ้
โอ้โหไปคุณผู้ชมดูหนอนดิหนอนปรสิตของเราไม่ใช่หนอนมันคือ Endermite ร่างอัปเกรดร่าง mutant โอ้ตะกี้นี้มันไล่ฆ่าเพื่อนของเราอย่างบ้าคลั่งอ่ะไหนดูซิว่ามันมีใครรอดบ้างเอ๊ะ วีเลิฟซูโร ไอ้ฟ้ามันนี่วีเลิฟซูโร่เหรออะไรวางเตียงไว้ด้วยแน่ขออนุญาตทุบเตียงทิ้งนะทุบเรียบร้อยเออจะไปไหนเจ้าวีเลิฟซูโรแกไม่รอดแน่หรือแกโดนฉันฆ่าตายวันนี้แหละ ลาก่อน <laughs> นัดเดียวตายเรียบร้อยวีเลิฟซูโรมองเข่งแล้วว้าเป็นไงซูโรมันยังไม่ตายจริงด้วยอยู่ข้างนอก รีบไปค่ะ
หนีเร็วเพื่อนเลยนะเลยนะเด็กดีหนีเร็
นี่คุณออกมาของมันนี่คุณไปตอนไหนเนี่ย
ว
มันไปไหนแล้วคุณคุณคุณโอ้ my god เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะโอ้แป๊บเดียวหายเลยโอ้อะไรวะเฮ้ยอย่างเศร้า ทำไมมันถึงไม่ได้ผลว่าเราสารวางแผนไว้อย่างดีโอ้ ไม่เป็นไรถ้า Endermite ไม่ได้ผลเราก็ต้องหาวิธีอื่นตอนนี้เรากลายเป็นยูวิวยูวิวอยู่ มันมีอะไรที่เราสามารถแปลงร่างฉีดเซรุ่มเข้าไปได้บ้างผมว่าเราต้องว่ายไปเรื่อยๆเพื่อหาคำตอบนะทางที่ดีละคือทางตรงเดินไปเรื่อยๆว่ายไปเรื่อยๆเจอ monster แปลกๆให้เราได้อัปเกรดอยู่ไปเลยวู้ฮู้ เดินทางมาถึงที่ใหม่ดูดิผมเจออะไร <laughs> ผมเจอแหล่ง pillager โจรไว้โจรซุ่มโจรซุ่มเฮ้ยเดี๋ยว มันต้องมีโจรซุ่มมันต้องมีเจ้า iron golem ป่ะเฮ้ยจะมีอาเล่ไหมมันจะมีอาเล่จริงเหรอ โอ้ lucky เดี๋ยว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 อาเล่อาเล่ผมสามารถ ฉีดเซรุ่มมันได้ไหมอะ มานี่หน่อยขอขอขอฉีดหน่อยละกันโอ้ my god เรียบร้อยอาเล่เอาเซรุ่มกลับขึ้นมาก่อน มันเอาไปแล้วคุณผู้ชมเป็นควันดำๆเกิดอะไรขึ้นไปเนี่ย เริ่มกลัว โอ้ไม่ โอ้ไม่ นี่คืออาเล่ร่างอะไรเนี่ย ร่างใหญ่จัดเลยผมสามารถเข้าสิงได้ไหมอะลองดูนะครับคุณผู้ชมอี มาแล้วผมสามารถเข้าสิงได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเว้ยเฮ้ยอย่างเท่เลยผมลองบินดูดิ โย่ เฟี้ยวเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดบินได้อย่างเหมือนอาเล่ร่างกายแบบ mutant แล้วเราสามารถมี ability อะไรเนี่ยอาวัต Omni Click เราสามารถ copy paste ได้ที่ผมจำได้และนี่คืออะไร Eye Beam สามารถยิงดวงตาไปยังทุกคนฮะ Laser Beam บอ what ตาเชื่อมตาแล้วนี่อะไรอ่ะ Come with me มากับฉัน เอา Eye Beam ที่ Eye Beam มาไม่ได้เนี่ย Eye Beam โอ้ my โอ้ my god โย่ ไอ้ซูโรมันอยู่ไหนนะ อยากจะตามมันหามันเหลือเกินว่ะผมขออนุญาตบินตามหามันแล้วกันคุณผู้ชมได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดอยู่แถวนี้แหละว่าไม่ไกลหรอกนั่นไงผมเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมจำได้ว่าบ้านหลังนี้ไอซูโรมันเคยบอกว่าเป็นบ้านที่ปลอดภัยที่สุดแข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอโอ้ยเดี๋ยวขอเราไปดูที่มันทำอะไรกันอยู่
เออแย่แล้วกินถั่วด้วยรอยยิ้มนัดเอ็กดี ตอนนี้เราไม่เหลือบ้านหลังไหนให้หลบไปแล้วนะเว้ยถ้าเราสูญเสียบ้านหลังนี้ไปเราก็แย่แน่ๆเลยต้นหอนเอเรียบปรสิตที่มาจากต่างดาวแล้วมันยังไล่ล่าเราอยู่ไหมเนี่ยโอ้ทำยังไงดี ที่เราไกลยิงธนู
ผมว่ามันต้องมีวิธีอะไรบางอย่างอยู่เฮ้ยผมมีที่ขุดอยู่นี่หว่า เราเข้าทางปล่องได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เราเราก๊อปปี้ไว้ก่อนแล้วเราลองเพจดู เอโยโยโย เอโย <laughs> ทีนี้มันไม่สามารถจับผมได้แน่นอนเว้ย นี่เราก็สามารถทุบตรงนี้ได้ เออเออเธอทางสะดวกเข้ามาเรียบร้อยขออนุญาตก๊อปบล็อกนี้แล้วกันบล็อกนี้โคตรน่าก๊อปเลย เยอะแล้วก็
ได้ดีเอาไงดีเอาไงดีเอาดีบ้านหลังนี้มันปลอดภัยจริงใช่ใช่ไหมฮะตอนสร้างคุยกับ security ระดับไหนเนี่ยเคยตรวจวัดมาตรฐาน A B C D หนึ่ง สอง สามไหมฮะเราจะทำไงดีเนี่ยถ้ามีศัตรูบวกมาเนี่ยบ้านหลังนี้มันปลอดภัยจริงไหมเนี่ยมันสามารถกันได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมใช่ไหมนัทนัทนั้นนั้นนัทบอกซูที
ตอนนี้มันไม่รู้ว่าด้านหลังมันเกิดอะไรขึ้นไหม บล็อกมันโผล่มาแบบงงๆ ถ้ามันกลับมาหันกลับมาแล้วไม่จะตกใจอยู่มั้งผมว่า
นัดนัดทำยังไงดีเราไปเราควรไปสำรวจรอบ นัดนี่อะไรเนี่ยนัดนัดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมมีบล็อกอยู่ตรงเนี้ยบ้านถล่มเหรอนัดคืออะไรนัดนัดพูดหน่อยนัดนัดทำไมนัดไม่พูดกันสู้เลย
ผมแล้ว
นัดตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้เข้าบ้านมานัด
โอ้
นัด
ถ้าจับได้อย่างนี้แล้วก็ มันจะว่าอันนี้ปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัยนักปลอดภัยหนาก็โดนหน่อย
นัดไป มันระเบิดบ้านเราแล้วนะโดโด นัด ไอ้นัดนัดตายแน่
ไอ้สู้รู้อยู่ไหนผมขอลักพาตัวไอ้เจ้านัดก่อน มาแล้ว
อ้าวไอ้นัดไอ้นัดโดนเอาตัวไปแล้ว
ลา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 
โอ้ไม่นะเราเสียทั้งเทนทั้งนัดทั้ง วีเลิฟสู่
ไอ้นัดแก ลองไป
ไม่นะเพื่อนเพื่อนเอานัด นัดตายแล้วไม่นะ นะเราจะคิดถึงนัดตลอดไป
ถึงเวลาออกตามล่าหาไอซูแล้วแล้วว่าแต่ไอซูมันหายไปไหนวะ
โอ้ทุกคนตายหมดแล้วเราต้องรีบหนีไปให้ไกลที่สุดเลยเราต้องหนีเพื่อเพื่อนๆของเรา
เดี๋ยวนะหรือว่ามันแอบอยู่ชั้นใต้ดินเหรอ ไม่มี หายโอ้ยตัวหายไปไหนวะโอ้ย งอมไม่เป็นไร แถวนี้ต้องมีที่ที่มันแบบอุ้ย หรือมันตามเส้นทางนี้ อุ้ยเฮ้ยผมรอตามดีกว่าอุ้ยนั่นอะไรน่ะเราบินตามมาเรื่อยๆเรามาเจออะไรหลุมประหลาด เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูหน่อย What อาร์ ไอ พี Nut I V U well I P Love Sue So sad มา ไอ้นี่มันเดี๋ยวบอกแล้วมันทำพิธีกรรมหลุมศพอยู่อะโอ้โหเสียดายถ้ามีอันสลัดว่าซัดซะหน่อย หรือว่าเรา มองไม่ครบถ้วนดูหน่อย อุ้ย อุ้ยเจอแล้วมาแล้ว เอาแล้วน้องแอนสลัดพี่ขอโซยเซรุ่มหน่อยนะอี เอาเลยเอาเลยเอาเลย จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปยังไงควันเริ่มดำควันเริ่มใหญ่ควันเริ่มใหญ่และยัง โอ้ ตัวอะไรน่ะผมว่าผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะเว้ยร่างแอนสล็อตอัปเกรดโคตรเท่โคตรน่ากลัวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราสามารถเข้าสิงร่างนี้ได้มันจะกลายซูโรทุกอย่างคงจบสินะ งั้นเอาเลยย่า โอ้ my god ผมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแอนสล็อตแล้วเรามี skill อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย skill sense สามารถหาสตูได้ Proof Open Wide Here I am แล้วก็มีแกล้งตายเหรอ โอ้ What เราสามารถใช้นี่ค้นหาไอซูโรได้เหรอผมลองหันหน้ามาฝั่งนี้ลองขวาดูอุ้ย ซูโร is here ตำแหน่งสองเก้าสามมันบอกตำแหน่งไอซูโรไว้ กำลังชี้ไปด้านบนโอเค ถ้างั้นแล้วผมก็ต้อง ใช้อันนี้ในการตามล่าซูโรสินะ ง่ายๆไปกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมขึ้นไงเนี่ยแย่แล้วตอนนี้ผมได้แฝงตัวอยู่ในน้ำมันไม่มีทางจับผมได้แน่นอนเอาละใช้ skill Excellent ฮะ Axolotl Sense โอ้อุ้ยอะไร มันชี้ไปข้างหน้าเว้ย ซูโรกำลังเหมือนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตำแหน่ง ข้างหน้านี้แน่นอนเว้ย
เอ้ยตกปลาดีกว่าเราวันนี้โอ้ย อยากกินปลาอยากกินซาชิมิอยากกินแซลมอนดองแซลมอนย่างแซลมอนผัดแซลมอนต้ม ตีลังกาตกปลา
เดี๋ยว ถ้าผมเราเราเป็นเหยื่อเองมันไม่ได้ตกใจป่าวะ
ยิ้ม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 วันนี้จะมีปลาอะไรโผล่มาอาจจะเป็นปลาซาบะ ปลาดอลลี่หรือว่าปลาซูโร ต้องดูนะ
ว้า
อ้าวตัวมาแล้วไม่ได้อย่าอย่า อย่าเข้ามาจะมาลาจัว ไม่นะนี่ฉันแค่มาตกปลาแล้วจะมาเจอแกได้ไง
จะไปไหน
แกเป็นตัวอะไรกันแน่
จะไปไหน เดี๋ยวเพเดสเราสามารถใช้ item นี้ในการหลอกศัตรูได้ผมลองใช้ดู
เอ้า เอ้า มันตายแล้วเหรอเอ้าเอ้าอย่างนี้เสร็จดิโอ้อะไรเนี่ยตกใจหมดเลยอยู่ดีก็ตายโอ้เว้ยเว้ยวันนี้ได้ปลาตัวยักษ์เอามากินเว้ยเนี่ยจะเอาไปทอดเนี่ยให้หมดเลยเนี่ยตัดส่วนลงส่วนเล็บส่วนเขาด้วย
ไกลแล้วไกลแล้ว
เดี๋ยวหัวมันไปทำอะไรวะ
กลับร่างคืนแล้วก็ใช้สเกล งาม
ทำไงดีทำไงดี โอ้เรามีดาบด้วยว่ะฟันมันเลยแล้วกัน
มันต่อต้านเหรออ้าววัด
โอ้ยเราฆ่ามันตายได้แล้ว ดีนะที่เราพกดาบติดตัวไว้เนี่ยนี่เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรผมว่าผมก็เก่งพอนะเว้ยทำไมผมแพ้ได้เนี่ยมันไม่ควรมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะเว้ยเหลือเหลือเซรุ่มตัวสุดท้ายอยู่ ถ้าผมลองเอามาฉีด ใส่กับ ตัวเองดูล่ะ เฮีย ฮะ What What happened Oh my God เอาแล้ว เอาแล้ว ผมกลายร่างเป็นปีศาจของตัวเอง แล้วผมลองใช้ skill นี้ตอนนี้เลือดผมมันยังเหลือน้อยอยู่ถ้าผมลองกินกินเจ้า แกดู โอ้ เลือดผมเพิ่มเลือดผมเพิ่ม เลือดผมเพิ่ม
เอาละพวกนายฟังฉันให้ดีผู้ใหญ่เด็กเล็กแดงคนแก่ทั้งหลายตอนนี้ฉันคือหัวหน้าฉันคือผู้นำของหมู่บ้านดิพวกแกต้องฟังคำสั่งฉันเอาละตอนนี้ฉันได้ยึดครองหมู่บ้านแห่งนี้และเซิร์ฟเวอร์แห่งนี้แล้วไม่มีใครใหญ่ไปกว่าซูโรตัวรู้อีกต่อไป เอาละฉันจะประกาศแผนแรกพวกนายได้รับรู้ตอนนี้ฉันจะเป็นหัวแถวฉันจะทำให้ทุกคนเข้าเซิร์ฟนี้มาฉันจะเก็บค่าส่วยทุกคนที่เล่นเซิร์ฟนี้ เย้โอ้ย
หัวแถวบ้า
ตัวอะไรวะเนี่ย
หัวแถววอ อะไร
โอ้ไปนี่แกฆ่าชาวบ้านฉันหมดเลยแกจ่ายค่าส่วยมาหรือยัง
ฮ่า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 แม้แต่เด็กผู้ใหญ่ก็ไม่เว้น
โอ้
แกด้วย
ตัวบ้าแล้วเนี่ยฆ่ามัน
ฮ่า ฮ่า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 
โอ
ฮ่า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 
้ ไป
แกอยากตายหรือเปล่าไอ้ตัวฉันมาล้างแค้นแก
ไม่ อย่าอย่ามาทางนี้ไม่เอา
อย่าโอ๊ย ไปไหน
สู้ไม่เอา
นี่แน่นี่แน่
สู้กลัว อย่า
แกต้องมีอะไรมาแลก
อะไรแลกอะไรเอาไปหมดเลยเอาไปเลย
แกพูดแล้วใช่ไหมว่าแกจะให้ทั้งหมดนะ
โอ้ไม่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 ให้ ให้ไว้ชีวิตฉันเถอะ
<laughs> ถ้าแกพูดแล้วงั้นแล้วฉันก็จะไว้ชีวิตแก ฮ่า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 
โอ้
ขออย่างหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันที่บ้านแก
ขออะไร
ฮ่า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 
โอ้ไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้เจอกันฮ่าที่เจอกันบ้านแกฮ่า นำทางไป
โอ้ไปก็ได้
จะทำไม่ทำ จะทำไม่ทำ
โอ้ดำแล้วดำแล้วไปก็ได้โอ้อะไรวะเนี่ยชีวิตกระโดดปล้นบ้านกระโดดปล้นทุกอย่างโดนปล้นไปหมดเลยโอ้
เฮ้ยผมเดินทางมาถึงบ้านซูโรแล้วว่าแต่ซูโรเพื่อนรักเราเป็นไงบ้างเนี่ยไปเคาะประตูหน่อยดีกว่า เริ่มโซอยู่ไหมกัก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 อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม เป็นไรเพื่อนเราทำไมอ่ะ
เออนิดนึงมันกูไม่รู้ว่ากูเจออะไรมามากมายเลยกูเจอตัวอะไรไม่รู้ไล่ฆ่ากูอ่ะ
ทำไมล่ะบ้านบ้านมึงไปไหนบ้านมึงบ้านบ้านมึงไปไหนเดี๋ยวมาดูได้ดิดูบ้านมึงดิ
โอ้แล้วเราแบบมันไม่ลุงเลยเนี่ย นี่คือกินสิ่งที่เจ้าตัวนั้นมันต้องการเหรอ
อะไรเนี่ยไม่เป็น skin เลยนะ skin อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกระจอก
ไม่ได้พี่
โอ๊ย
เบาๆตอนนี้กูกลัวจน กูกลัวกูกลัวจนเสียหายหมด
เฮ้ย กูไม่เกี่ยว
เรา
กูไม่เกี่ยว
อะไรเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่นะบ้าน นี่แกทำอะไร
ไม่แล้ว
โอ้ยแกเอาบ้านฉันไปไหน
ไม่แล้ว
โอ้ เอาบ้านฉันมา นี่คือแก